จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่หนึ่งบทที่สิบแปด แบบอย่างของบรรดาปิตาจารย์ จงพิจารณาดูชีวิตของบรรดาปิตาจารย์ที่เต็มเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา ซึ่งฉายแสงแห่งความครบครันและความเป็นผู้ทรงศีลอย่างแท้จริงของท่าน เราจะพบว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ช่างเล็กน้อยเหลือเกินและแทบจะไม่มีอะไรเลยชีวิตของเราไม่สามารถเปรียบเทียบกับท่านเหล่านั้นได้เลย ท่านเหล่านั้นเป็นนักบุญและต่างก็เป็นเพื่อนกับพระคริสตเจ้า ท่านรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าท่ามกลางความอดอยากท่ามกลางความขัดสนต่างๆ ท่านทำงานหนักด้วยความอดทนพร้อมๆกับการอดอาหารสวดภาวนาและรำพึงถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านถูกเบียดเบียนและถูกประณาม ความทุกข์ทรมานของบรรดาอัครสาวกมรณสักขีพรหมจารีและบุคคลต่างๆที่เดินตามองค์พระคริสต์ช่างมากมายจริงๆ ท่านเหล่านั้นไม่ปรารถนาให้วิญญาณของท่านตกเป็นของโลกแต่ปรารถนาชีวิตนิรันดร ท่านเหล่านั้นเข้มงวดกับตนเองและดำเนินชีวิตเหมือนเช่นบรรดาปิตาจารย์ที่ใช้ชีวิตในทะเลทราย ท่านต่อสู้อย่างทุกข์ทรมานกับการประจนล่อลวงต่างๆเป็นเวลานาน และครั้งแล้วครั้งเล่าที่ท่านถูกศัตรูทำร้าย ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ท่านสวดภาวนาอย่างร้อนรนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านอดอาหารอย่างจริงจัง ท่านได้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ ท่านต่อสู้อย่างกล้าหาญเพราะไม่ต้องการตกเป็นทาสของความชั่วร้าย ท่านซื่อสัตย์และทำทุกอย่างเพื่อติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า กลางวันท่านทำงานหนัก กลางคืนท่านอุทิศตนในการสวดภาวนา ถูกแล้วแม้ในขณะที่ท่านทำงานท่านก็ไม่หยุดหย่อนในเรื่องของจิตภาวนา ท่านใช้เวลาทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ ทุกๆชั่วโมงดูจะน้อยเกินไปที่จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า การมีสติระลึกรู้ถึงการประทับอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ จนทำให้ท่านลืมแม้กระทั่งความต้องการของร่างกาย ท่านปฏิเสธความร่ำรวยเกียรติยศชื่อเสียงมิตรสหายญาติพี่น้อง ท่านไม่ปรารถนาสิ่งใดๆของโลกนี้ ท่านรับประทานอาหารเพียงเพื่อการดำรงอยู่ของร่างกายเท่านั้น ท่านไม่ต้องการปรนเปรอร่างกายแม้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งจำเป็น เพราะเหตุนี้ท่านจึงยากจนในสิ่งของของโลกแต่ร่ำรวยในพระหรรษทานและคุณธรรม แม้ท่านจะยากจนในสายตาของคนภายนอก แต่ท่านก็เปี่ยมด้วยพระหรรษทานและพระพร ท่านเป็นคนแปลกหน้าสำหรับโลก แต่เป็นญาติและเพื่อนสนิทขององค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับท่าน ท่านเหมือนคนไม่มีอะไร และในสายตาของโลก ท่านถูกสบประมาท แต่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านมีค่าและเป็นที่รักของพระองค์ ท่านตั้งมั่นอยู่ในความสุภาพอย่างแท้จริง ท่านดำรงชีวิตอยู่ในความนอบน้อมแบบซื่อๆ ท่านดำเนินชีวิตด้วยความรักและความอดทน แต่จิตวิญญาณของท่านเข้มแข็ง และเป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชีวิตของท่านคือแบบอย่างของนักบวช ของผู้ทรงศีล และเตือนใจเราอย่างมาก ให้ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ด้วยการดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่เฉื่อยชา ไม่ใส่ใจในชีวิต เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของท่านเหล่านั้นอย่างแท้จริง ในการตั้งหมู่คณะขึ้นในครั้งแรก ท่านอุทิศตนในการสวดภาวนา การต่อสู้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของท่านช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน การรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัด ความเคารพและความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ ได้แสดงออกในทุกการกระทำของท่าน ผลจากการดำเนินชีวิตของท่านเหล่านั้น ยังคงอยู่จนทุกวันนี้ เพื่อยืนยันว่าท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และครบครันอย่างแท้จริง ท่านต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อให้โลกสยบอยู่ใต้เท้าของท่าน แต่ทุกวันนี้เพียงแค่ใครสักคนไม่ละเมิดกฎระเบียบ ใครสักคนอดทนทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ทำ เขาก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ยุคของเรานี้ช่างเป็นยุคที่เฉยชา และไม่เอาใจใส่อย่างจริงจังในความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เราออกห่างจากความรักที่แท้จริงไปอย่างรวดเร็ว เพราะความไม่เอาใจใส่และความเย็นเฉยนี่แหละ ที่ทำให้เราเบื่อหน่ายในการมีชีวิต หลายต่อหลายครั้งแล้ว เราได้เห็นแบบอย่างของบรรดาผู้มีใจศรัทธาทั้งหลาย ขอให้ความก้าวหน้าในความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเรา อย่านอนซบเซาอยู่เลย